จักดอกแม่น้องขวัญ ป๊าด ครับ สวัสดีครับ พ้อกันอีกเช่นเคยครับ กับหนุ่มอีสานบ้านเฮา และกะแม่น้องขวัญเด้อครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ มื้อนี้ก็พ้อกันอีกแล้วเด้อครับ กับบรรยากาศช่วงเช้าๆ เนาะแม่น้องขวัญ
จ้า
ครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องขึ้นดอยคือเก่าเด้อครับผม มื้อนี้ขึ้นดอยสูง สูงเติบเนาะแม่น้องขวัญ
แม่นค่ะ
ครับผม ฝนก็ส่งสิริน แม่นครับผม ครึ้มๆ บดๆ แน่พี่น้อง ฝนก็ตกมาเรื่อยๆ ครับผม ตั้งมื้อเช้าเนาะแม่น้องขวัญ แม่น้องขวัญพ้อเลย <laughs> ครับ ขึ้นมาก็พ้อเลยพี่น้อง พุ่นอะ เห็ดก่อแดงครับผม คือเก่า ดอกสวยๆ งาม สีแดงสดใส
สองดอกได้อาย
สองดอกพุ่น อีกดอกหนึ่งครับ อ่ะ เอาดอกนี้ก่อน ว้าว
โอ้ ขาเพิ่นนะ
แม่นครับ
ขายาวเด้อค่ะ
เพิ่นได้น้ำดอกเพิ่นอิ่มเด้อพี่น้องครับ ดอกสีสดๆ เลยพุ่นนะ
เนี่ยโขดหิน
ข้างโขดหิน เอาได้บ่แม่น้องขวัญ
โอ้ ดอกนี้เพิ่นคือเป็นจั่งซี้ล่ะอ้าย
โอ้ ขาแม่
เบี้ยวไปทั่ว
ขาใหญ่เนาะ
ไปนำโขดหินเลย
แม่น หินเต็งเพิ่น ดอกใหญ่ๆ บานๆ นี่
เอ้า
นึ่งเด้อพี่น้องครับ นึ่งหวานครับผม คือแม่ไปที่แดงๆ ดอกใหญ่บ่แม่น้องขวัญ
ดอกตูมเพิ่น
โอ้ ตูมนี่งามอยู่
ตูมงามเด้อ
งามครับผม
อุ้ย ขาสีชมพู
ว้าว
ขาชมพู
นี่แหละแนวมันหวาน ออกอยู่รอเหลือบหินแล้วพี่น้องครับ แถวนี้มีแต่โขดหินครับผม พุ่น อู้ แม่น้องขวัญ พุ่นดอกหนึ่ง พุ่นบานเพอเวอร์อยู่พุ่น พุ่น พุ่น อยู่ข้างเหลือบหินพุ่น เห็นบ่ แดงจังครึ่งพุ่น เนี่ย โอ้ บานบักใหญ่ เออ พุ่นน่ะ เนี่ยมันได้ไกล <laughs> ใหญ่หลาย ปาด พุ่นน่ะ <laughs> อีกสองครับผม
อุ้ย ดอกงามอยู่เด้อล่ะอ้าย
สีสันเพิ่นก็หวานคือเก่าล่ะพี่น้อง รสชาติหวานคือจั่งสีเพิ่นล่ะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่ทันเคยกินก็ได้ครับผม ว้าว <laughs> จุ่มนี่นะแม่น้องขวัญ ขาบักใหญ่เด้ กินค่อยๆ เด้อ ขาสิหลุด พุ่นน่ะ ขาตุปุ <laughs> หน้าแตกปั้นบ่เขียบ อีกดอกหนึ่งครับ ทางนี้ ว้าว ขาสีชมพูเนาะ
อุ้ย อ้าย
ว่าแล้วว่าบ่จิ้มเนาะ ขาเบิ่ง ขาเบิ่ง ขาเบิ่งนี่เลย พุ่นน่ะ เห็นบ่
ว่าแม่นขามันสิบ่ยาวปานนี้
ขาแดงจึ่งครึ่ง
ขาก็เอา
นี่อีกดอกหนึ่งครับผม อยู่ข้างๆ กัน ใหญ่คือกัน พุ่นน่ะ
ว้าว
โอ้ อยู่ซานนี่ได้สามดอกครับผม เปิดกัน ว้าว โอ้ ขาใหญ่คือกันเด้อแม่ขวัญ จิ้มเด้อ นู่นน่ะ <laughs> สองดอกครับผม สีสวยๆ
จุ่ม
นี่ จุ่มกำลังหวานครับ โอ้ ดอกนี้
บานพอดีเลยเด้ออ้าย
แม่น กำลังนึ่งเนาะแม่ขวัญ แกงกับแซ่บครับผม
โอ้ ดอกนี้จุ่มใหญ่เนาะอ้าย
แม่นครับ มีแต่ใหญ่ๆ หนาๆ นี่แม่น้องขวัญดอกหนึ่งทางพี้เด้อ พี่ โอ้ งามอยู่ ทางพี้ ว้า บ่นะ มันสีเพิ่น นี่ดอกไง ขา ว้าว ขาขาวขนาด อีกสี่ดอกครับผม เกิดเป็นแถวเลยเนาะแม่น้องขวัญ ครับผม ตูมบักใหญ่ครับผม พูดนะ
โอ้ แน่นอยู่เด้ออ้าย
เนี่ย ของใหญ่
อึ๊บ
ปาด เสียงปาดขา <laughs> เป็นตาอวบครับเนี่ย
โอ้ แต่ดอกจูม
อวบๆ เลยพี่น้อง อีกดอกหนึ่งแม่น้องขวัญ ปาด สี่ดอกพอแกงครับผม ใหญ่หลาย เห็ดระโงกเหลืองเด้อพี่น้อง ดอกแรกของมื้อนี้ครับผม ของก็พอ <laughs> บ่มีหมู่ <laughs> ปาด เบิ่งดอกนี่ ใหญ่คัก โอ้ มันสิเกือบเต็มตาเป็นแม่น้องขวัญดอกนี้ <laughs> ดอกนี้ไหม ปาด มีดสู้บ่ได้ บ่อยากเข้า เอา ออกอยู่ข้างโพนพี่น้อง ปาด งามแท้ เห็ดระโงกเหลืองครับผม จูมหนึ่ง
มันหลงมาแต่ไส
แม่น บ่มีหมู่ดอกพี่น้อง อ่ะ ดอกบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง ฮะ ได้อยู่บ่ โอ้ เฒ่าแล้ว พี่แม่น้องขวัญดอกหนึ่ง พี่ อยู่ข้างทางเลยพี่ ปาด ฮะ
พี่ดอกนึง
ดอกจูมบ่
ดอกนี้ก่อน
ฮะ เอามาเลย โอ้ อ่ะ อันนี้อยู่ข้างทางเลย หม่องย่างเลย อันนี้บานแล้ว ปาด มีแต่ผู้กายเนาะ จักดอกแม่น้องขวัญ ปาด
เดี๋ยวมาตลกเห็น
ว่ามันจานตัวนี้ เห็ดเธอจาน <laughs> ปาด สีสันสวยงาม
เลือดตองแฮะ
ทั้งสูงทั้งยาวเข้าดี
ขาเพิ่นเห็นเดียว
มื้อนี้เอาหน่อไม้อีกแล้วเด้อครับผม ครับ พูดนะ นั่นแหละเนาะ มื้อนี้สามหน่อสิพอกินเลยบ่พี่น้อง พูดนะ เออ
หน่อใหญ่คักแท้
ใหญ่บ่แม่น้องขวัญ พูดนะพี่น้อง พูดนะ
หน่อบักใหญ่เลย
ครับ มื้อนี้เจอของใหญ่อีกแล้วครับผม สามหน่อ พอเลย มานะ เอาเปรียวกันครับผม เจอของใหญ่อีกแล้ว เออ พูดนะ
เออ ใหญ่คัก
ว้าว จุอ่อนเห็นไหมน้องขวัญ ได้เบิดเลยเด้อพูดนะ
โอ้
ป๊าด ขาว
ขาว
สวย
นี่
เนื้อหลายครับผม
มื้อนี้ลืมเอาถุงมือมาติ
แม่น ซักมื้อวานนี่ เฮ็ดหน่อไม้ส้มครับผม เสริมก็ได้ โอ้
เอาวางไว้ค่ะ
วางไป ไปละ หน่อใหญ่ โอ้ หนัก <laughs> หน่อใหญ่ มันอ่อนๆ เลยครับ มันนะ มือ
เฮ้ย ใหญ่ค่ะ
อ่ะ สองแล้วครับผม นอน ไปละ สามหน่อพอเลย
พุ้นได้หน่อหนึ่ง
เออ พี่น้อง ใหญ่คักเนาะ น้องกัน สามหน่อก็พอแล้ว
คุณแม่หน่อหนึ่ง
ไป ไปเลย อ่ะ นี่ครับ อีกหน่อหนึ่ง เออ บ่ต่ำกว่า 3-4 โลดอกพี่น้อง มันหนักบ่คัก หน่อนี่ เอากาบออกก่อน งามจ้ะ แกะกาบนี่ โอ้ หน่อใหญ่ขนาดเนาะ หน่อไม้ยักษ์เนาะแม่ขวัญ <laughs> มีแต่ของใหญ่ครับผม โอ้ อันนี้อ่อนๆ แม่นขวัญ เอาออกเบิดบ่นี่
บ่เอาออกดอกอ้าย
เอาซะนี่เนาะ จ้ะ พุ่นน่ะ เอาข้างหลังนะ
มา
เอานะ เอา สี่แล้วครับผม สี่หน่อ ปานหมูน้อย นะพี่น้อง อู้ หน่องามๆ เลยครับผม หน่อไม้หวานเลยครับผม นี่หน่อไม้ต้มเนาะแม่ขวัญ
จ้ะ
ต้มเสริมครับผม เผา หมก นะ
อู้ เสียงมัน
โอ้ นะ อ่ะ มานี่ก่อน อีกหลายหน่ออยู่ครับผม มาก่อนนะพี่ เดี๋ยว ด้วงจ๋อ
เอาได้บ่ล่ะ
บ่ได้
มีหน่อนึงไง
หน่อล่าง หน่อล่าง เอาหน่อนี่ก่อน โอ้ บ่ได้แม่ก่อนนี่ครับ ด้วงจ๋อ
เอาหน่อล่าง
แต่ว่าหน่อนี่ได้อยู่ นี่หน่อหนึ่ง โอ้ หมด หมดหลาย อ่อนอยู่ สองหน่อ หน่อส่ำนี้กำลังงาม เอ้า
เป็นอ่อนคัก
เนี่ย หน่อต้มครับ ต้มส่ำเนี่ย นี่แหละกระต้มหน่อต้มจะประมาณนี้ครับต้มเสริมครับผม กำลังแซ่บเห็ดแดงสองดอก <laughs> เท่าแล้วไหมน้องขวัญว่าได้ดอก
เด้
นะเอาเหนียวกัน
หน่อไม้อันนี้คือแซ่บเนาะอ้าย
เมียน โอ้อ่อนแม่ขวัญอ่อนอยู่ คุณนะเอาอ่อนออกนะ เนี่ยครับได้ประมาณนี้แหละ หน่อต้มหน่อเสริม โอ้โอ้หน่อนี่งามอยู่แม่ขวัญ นะ ตัวหมด นี่ประมาณ เนื้อสีอยู่ประมาณนี้ครับผม ในหัวต้มเลยนะครับนี่ นี่ <laughs> อันนี้ แบบนี้ นะครับ หน่อต้มนะครับหน่อต้มหน่อเสริมหน่อต้ม หน่อกำลังแซ่บ โอ้ แต่ละหน่อพี่น้อง ของใหญ่ โอ้นะ <laughs> ใหญ่แห้ง หมายคือใส่เบิร์ดแล้วแม่งขวัญคือเลยถุงแล้วมัน
ตัดเครื่องเลย
ฮะ ไหนนะเอาสีเท่ากัน นะ โอ้โอ้ หน่อไม้ยักษ์ โอ้ งาม ไป ครับ ตอนนี้ก็ลงจากดอยแล้วเด้อพี่น้องครับ บรรยากาศครึ้มๆ ครับผม ฮอดเวลากะคือเก่าแล้วพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม มาเบิ่งผลงานกันครับผม สวยงาม มื้อนี้กะต่าเห็ด แม่นครับ สองอย่าง สองชิ้น สองอย่างครับผม <laughs> แม่น้องขวัญเมื่อยบ่มื้อนี้
เทิงหน่อไม้
เมื่อยบ่
บ่เมื่อยปานใดดอกค่ะ
แม่นครับ มื้อนี้ก็ขึ้นดอยสูงอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้ไปไกลครับผม เพราะว่าเห็ดก็ออกบ่หลายครับผมมื้อนี้เนาะครับ ก็ได้เกิ่งกะต่าอยู่ ก็ถือว่าหมานเติบครับผม ได้หน่อไม้นำอีกถุงปุ๋ยหนึ่งครับผม สิหิ้วลงดอยไหวบ่มื้อนี้ครับ มีแต่หน่อใหญ่มึงพี่น้อง พุ้นน่ะ หน่อเดียวพอเลยครับผม ไป จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องครับ เป็นกำลังใจกันครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สิขอลาไปก่อนครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไป กลับบ้านนำกันครับผม
ถือซอยกันนะ
เอ้า เจ้าของตัวเนาะแบกเอา